ภายในงานได้รับความเมตตาจากสมเด็จสังฆราช อมรปุระนิกาย บาลังโกดา อุดังโกดา ไมตรีมูรติ เป็นประธานสงฆ์ โดยมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยสาธุชน และนักเรียนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 1,000 คน โดยได้ร่วมกันสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในวันพระใหญ่ขึ้น 15 ค่ำหรือ Poya Day ในทุกๆ วัด สังกัดอมรปุระนิกาย รวม 4,900 วัด ทั้งนี้เริ่มตั้งแต่วันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 หรือวันอาสาฬหบูชาที่ผ่านมา ซึ่งได้จัดสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในวัดของสมเด็จสังฆราช อมรปุระนิกาย หลังจากนั้นได้มีการสวดในทุกๆ วัด ตั้งแต่วันพระ 15 ค่ำเดือน 9 เป็นต้นไป ทั้งนี้การสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในประเทศศรีลังกาแต่ละ 1 จบ จะใช้เวลากว่า 30 นาที ซึ่งเป็นที่นิยมและปฏิบัติกันอย่างแพร่หลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มชาวพุทธนิกายเถรวาท ซึ่งเป็นนิกายหลักของพระพุทธศาสนาในประเทศศรีลังกา และการสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในศรีลังกายังเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรม และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เพราะบทสวดนี้เป็นปฐมเทศนาของพระพุทธเจ้า เมื่อใครได้สวดก็จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ